เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า บทเรียนจากลูกชาย ความคลั่งไคล้ในกีฬาโต้คลื่นของแดเนียล ลูกชายของฉัน เริ่มตอนที่อายุได้ สิบสาม ปี ทุกวันก่อนไปโรงเรียนและหลังเลิกเรียน เขาจะสวมชุดว่ายน้ำ พายจ้ำออกไปยังจุดโต้คลื่น แล้วรอคลื่นความสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ซัดจู่โจมเข้ามา ในบ่ายวันหนึ่ง ที่เคราะห์หามยามร้าย ความรักการโต้คลื่นของแดเนียลก็ถูกทดสอบ ลูกชายของคุณประสบอุบัติเหตุครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชายหาด โทรมารายงานไมค์สามีของฉัน หนักมากไหมครับ ก็หนักอยู่นะครับ กระดานฝั่งปลายแหลม พุ่งเข้าใส่ตาตอนเขาโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำพอดี ไมค์สามีของฉัน รีบพาแดเนียลไปห้องฉุกเฉิน และทั้งคู่ก็ถูกส่งตัวไปหาศัลยแพทย์ตกแต่งคนหนึ่ง เขาถูกเย็บตั้งแต่หางตาจนถึงดั้งจมูก รวม ยี่สิบหก เข็ม ระหว่างที่หมอเย็บตาของแดเนียล ฉันยังอยู่บนเครื่องบินกำลังเดินทางกลับบ้านหลังบรรยายเสร็จ สามีของฉันขับรถตรงดิ่งมายังสนามบินหลังออกจากห้องหมอ เขามาเจอฉันที่ประตูและบอกว่าแดเนียลรออยู่ในรถ แดเนียลมาด้วยหรือ ฉันถาม จำได้ว่าตอนนั้นฉันคิดว่าวันนี้คลื่นคงไม่ดีนัก แดเนียลเลยไม่โต้คลื่น เขาประสบอุบัติเหตุนะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว สำหรับแม่ผู้ต้องเดินทางไปทำงานไกลเป็นประจำ นี่คือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง ฉันวิ่งไปที่รถจนส้นรองเท้าหัก ฉันกระชากประตูรถออก แล้วลูกชายคนสุดท้องของฉัน ซึ่งมีผ้าก๊อซแปะอยู่ที่ตา ก็อ้าแขนโน้มตัวเข้ามาหาฉัน พร้อมกับร้องว่า โอ้แม่ครับ ผมดีใจมากที่แม่กลับบ้าน ฉันสะอึกสะอื้นในอ้อมแขนของเขา บอกลูกว่าฉันรู้สึกแย่แค่ไหนที่ไม่ได้อยู่บ้านตอนเจ้าหน้าที่ชายหาดโทรมา ไม่เป็นไรครับแม่ เขาปลอบฉัน ยังไงแม่ก็โต้คลื่นไม่เป็นอยู่ดี อะไรนะ ฉันถาม รู้สึกงงกับเหตุผลของเขา ผมไม่เป็นไรหรอกแม่ หมอบอกว่าผมจะกลับลงน้ำได้ในอีกแปดวัน เขาบ้าไปแล้วหรือนี่ ฉันอยากจะบอกเขาว่า ห้ามเขาใกล้น้ำอีกจนกว่าจะอายุสิบห้า แต่ก็ยั้งปากตัวเองไว้ และได้แต่ภาวนาขอให้เขาลืมการโต้คลื่นไปตลอดกาล ตลอดเจ็ดวันต่อมา เขารบเร้าฉันไม่หยุด ขอกลับไปโต้คลื่นอีกครั้ง วันหนึ่ง หลังจากที่ฉันตอบเฉียบขาดไปว่า ไม่ เป็นครั้งที่ร้อย เขาก็เอาชนะฉันด้วยวิธีของฉันเอง แม่ครับ แม่เคยสอนเราว่า จงอย่าล้มเลิกในสิ่งที่เรารัก แล้วเขาก็ยื่นสินบนมาให้ฉัน เป็นบทกวีบทกวีหนึ่ง ที่ใส่กรอบมาอย่างดี เขาบอกว่าเขาซื้อมาเพราะมันทำให้ผมคิดถึงแม่ ในบทกวีนั้นมีข้อความที่บอกว่า จากแม่ถึงลูกชาย ลูกเอ๋ย แม่จะบอกเจ้าว่าสำหรับแม่แล้ว ชีวิตไม่ใช่บันไดแก้ว มันมีตะปูอยู่กลาดเกลื่อน และมีเสี้ยนอยู่มากมาย ไม้กระดานหักพัง พรมปูรองพื้นนั้นไม่มี ต้องเดินด้วยเท้าเปล่า ทว่าตลอดเวลาแม่ยังคงไต่ขึ้นไป จนถึงชานพักแต่ละชั้น เลี้ยวที่มุมแต่ละมุม บางครั้งต้องเผชิญกับความมืด บริเวณที่ปราศจากแสงไฟ ดังนั้นลูกชายของแม่ จงอย่าหันหลังกลับ อย่าหยุดยืนอยู่บนขั้นบันได เพราะเจ้ารู้สึกว่ามันยากลำบาก อย่าสะดุดล้มตอนนี้ เพราะแม่ยังคงก้าวต่อไป ลูกเอ๋ย แม่ยังคงไต่ขึ้นไป และสำหรับแม่นั้น ชีวิตไม่ใช่บันไดแก้ว ฉันยอมแพ้วิธีการของแดเนียล ตอนนั้นแดเนียลเป็นแค่เด็กชายคนหนึ่งที่คลั่งไคล้การโต้คลื่น แต่ตอนนี้เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีความรับผิดชอบ เป็นนักโต้คลื่นมืออาชีพที่ติดอันดับ ยี่สิบห้า คนแรกของโลกในเรื่องนี้อาจจะบอกให้เราได้รู้ว่า คนที่มีใจรักจะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และไม่มีทางที่จะยอมแพ้ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีกำลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ